สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ครอบครัวธงชัยจัดพิธีอุปสมบทให้กับนาค ค๊อป อธิปไตยธงชัย ณ พัทธสีมาวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ครอบครัวธงชัยนำโดยนายดอนชัยธงชัยและนางดรุณีนราธนากรได้ฤกษ์ดีขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกจัดพิธีอุปสมบทให้กับนาค ค๊อป อธิปไตยธงชัย ณ พัทธสีมาวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยภายในงานมีขบวนแตรวงพร้อมเครื่องอัฐบริขารเครื่องใช้จำเป็นสำหรับพระบวชใหม่แห่รอบอุโบสถสามรอบก่อนบวชเป็นพระโดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสมณคุณเจ้าคณะตำบลท้ายบ้านเจ้าวาดวัดชัยมงคลเป็นพระอุปัชฌาย์พระมหาสมิทโชติโกเจ้าวาดวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เป็นพระกัมมาวาจาจารย์และพระมหาอาทิตย์ปัญญาคโมรองเจ้าวาดวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เป็นพระอนุศาสนาจารย์ซึ่งการอุปสมบทในครั้งนี้เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลายและเพื่อเข้าศึกษาธรรมะปฏิบัติในศีลธรรมหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเวลาสิบห้าวันโดยมีญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ครอบครัวธงชัยและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ไม่น่าเลยมาลงนะสาวบางโอ อาสาวบางโอโชว์เอวหน่อยให้ไป เอวมาเอวมาโอ้โหเป็นไงครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน